นับเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความสลดใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสนักเรียนที่พานักเรียนจากจังหวัดอุทัยธานี เดินทางมาทัศนศึกษาในกรุงเทพ ส่งผลให้เกิดความสูญเสียครูและนักเรียนรวม ยี่สิบสาม ชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้สังคมเกิดการตั้งคำถามถึงมาตรฐานรถบัสในประเทศไทย และยังมีการถกเถียงกันอย่างหนักว่าควรยกเลิกการทัศนศึกษาหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยผู้ที่ไม่เห็นด้วยหลายคนยังมองว่าการทัศนศึกษายังจำเป็นสำหรับนักเรียนอยู่ เพราะเป็นสิ่งที่ดีที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ ซึ่งการยกเลิกทัศนศึกษานั้นอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แต่สิ่งที่ควรให้ความสำคัญมากกว่าคือการตรวจสอบรถโดยสารที่ใช้ในการทัศนศึกษาว่าได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยหรือไม่ รวมถึงการให้ความรู้กับคุณครูและเด็กๆในการเอาตัวรอดและการซ้อมหนีไฟบนรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน อีกทั้งยังควรที่จะกำหนดระยะทางและความเหมาะสมในการพาเด็กๆออกมาทัศนศึกษาว่าไม่ควรพาเด็กเล็กที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หากเกิดเหตุฉุกเฉินออกมาทัศนศึกษาทางไกลหรือไม่ซึ่งประเด็นเหล่านี้ทำให้คุณหมอศัลยกรรมอย่างหมอเบนซ์ออกมาพูดถึงระบบ safety พื้นฐานที่รถบัสควรมีและระบบดับเพลิงอัตโนมัติที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายบนรถบัสในต่างประเทศที่ควรนำมาเป็นมาตรฐานรถบัสของไทยในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลดเช่นนี้อีก
จากเหตุเพลิงไหม้รถทัวร์ทำให้เรามีการสูญเสียเด็กนักเรียนวัยน่ารักไปจำนวนมาก เรื่องนี้ปัญหาหลักเลยคือหนีกันไม่ทัน ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการฉีดสารดับเพลิงออกมาอัตโนมัติแบบในคลิปนี้ ตัวถังดับเพลิงเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้บริเวณห้องเก็บของใต้ท้องรถ และจะมีการต่อท่อไป และจะมีเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณที่มีการไหม้ได้เช่นบริเวณเครื่องยนต์ คุณจะเห็นว่ามีการต่อท่อมาครอบคลุมบริเวณที่มีการไหม้บ่อยเช่นถังเชื้อเพลิงหรือเครื่องยนต์เมื่อมีการไหม้เกิดขึ้นระบบนี้จะตอบสนองภายในหนึ่งวินาทีส่งสัญญาณไปที่คนขับ และจะมีการปล่อยสารเคมีเพื่อดับไฟในทันที หากมีระบบนี้ในรถทัวร์ของเมืองไทยผู้โดยสารถึงจะมีเวลาเพียงพอที่จะหนี หรือใช้ระบบ safety พื้นฐานที่ถูกกำหนดไว้ตามกฎหมายซึ่งมี สาม ข้อคือ หนึ่ง ต้องมีค้อนทุบกระจก สอง ประตูฉุกเฉินซึ่งมักจะอยู่กลางหรือท้ายรถด้านขวามือ สาม คือถังดับเพลิงขนาด สอง ปอนด์ สอง ถังซึ่งมักจะอยู่บริเวณใกล้คนขับและท้ายรถหมอเองหวังว่าระบบดับเพลิงอัตโนมัตินี้จะถูกนำมาใช้เป็นมาตรฐานในรถทัวร์ของไทยในอนาคต เพื่อไม่ให้เกิดเหตุเศร้าแบบนี้ขึ้นอีก
นอกจากนี้บริษัทรถบัสหลายรายยังออกมาทำคลิปสอนการใช้ประตูฉุกเฉินและการเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอีกด้วย
ถ้าประตูของรถบัสมันออกไม่ได้แล้วเราจะออกทางไหน เดี๋ยววันนี้บัสจะมาสอนทุกวิธีที่จะหนีออกจากรถบัสคันนี้ได้ โดยวิธีแรกให้เรามองหากระจกที่เขียนว่าทางออกฉุกเฉิน ให้หยิบค้อนสีแดงที่อยู่ตามเสามาทุบที่มุมกระจก แต่ถ้ายังออกไม่ได้อีกเราก็ไปที่หลังคา แล้วดันตัวฝานี้ขึ้นไป พร้อมกับหมุนหัวหมุนสีเหลืองแบบนี้ โดยเราสามารถเหยียบเบาะและปีนขึ้นไปบนหลังคาได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวเบาะเลอะถ้ายังออกไม่ได้อีกก็ลองดูที่ประตูอีกครั้ง โดยรถบัสทุกคันมีประตูหน้าแต่ไม่ใช่ทุกคันมีประตูกลาง บอกเทคนิคนิดนึงครับ เวลาวิ่งบนรถให้วิ่งแบบเฉียงๆจะได้เร็วขึ้น พอถึงประตูปุ๊บเราก็เอานิ้วเราเปิดฝาสีเหลืองอันนี้พร้อมกับบิดวาล์วสีแดง ให้เพื่อนๆใช้ตัวกระทุ้งประตูเต็มที่เลยครับ บอกเทคนิคนิดนึงให้ดันประตูลงไปข้างล่างเยอะๆ แต่ถ้ายังออกไม่ได้อีกมันก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ให้มองหาป้ายไฟ exit แบบนี้ จะมีประตูเล็ก ๆ แบบนี้ ให้เพื่อนๆกดปุ่มสีแดงแล้วดึงสลักลงมา บางคันมันจะเปิดยากหน่อยครับ ให้เพื่อนๆกระทุ้งประตูออกไปเลย
สุดท้ายอีจัน บันเทิงหวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หันมาตระหนักถึงมาตรฐานความปลอดภัยของรถบัสและรถประจำทางในประเทศไทย รวมถึงใส่ใจในการตรวจสอบรถเหล่านั้นให้ได้มาตรฐานอยู่เสมอ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ก็หวังว่าเราทุกคนจะตื่นรู้ถึงวิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอีจัน บันเทิงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ